วันนี้ก็จะมารีวิวเป็นสกุชชี่เอ้ยไม่ใช่สลามไม่ใช่แล้วสกุชชี่และสยาม รีวิวอย่างเดียวดีกว่า ปากกาไฮไลท์ไม่ใช่ โอเคนะคะ ก็จะมารีวิวเป็นสลามนะคะ นี่ เป็นสูตร จิ้มฟิน แพ้ได้นะคะ อืม เดี๋ยว บ๊ายบายค่ะ ฝากกดติดตามให้เราด้วยนะคะ